พามานั่งมินิบัสของ nexexpress เป็นมินิบัส EV ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า เป็นรถตู้สำหรับผู้ที่เดินทางที่จะมาเที่ยวเกาะสีชัง เดินทางมาศรีราชา หรือจะเดินทางไปยังสถานีขนส่งเอกมัย คลิปนี้คลิปเดียว ผมจะแนะนำครบจบทุกอย่างเลยครับ โดยเนื้อหาภายในคลิปจะมีหัวข้อที่สำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง จุดขึ้นรถทั้งเอกมัยและศรีราชาต้องขึ้นตรงไหน สอง วิธีในการจองตั๋ว และ สาม รีวิวภายในมินิบัสมีอะไรบริการให้บ้างสำหรับผู้โดยสาร ก่อนรับชมอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและรับชมก่อนใคร เชิญคุณผู้ชมรับชมได้เลยครับ สำหรับหัวข้อแรกจะเป็นจุดขึ้นรถที่เอกมัยและศรีราชาขึ้นตรงไหน สำหรับการขึ้นรถที่เอกมัยหรือศรีราชานั้น จะเป็นจุดขึ้นรถที่เป็นต้นทางครับ มาเริ่มด้วยจุดขึ้นรถที่เอกมัยกันก่อน สำหรับจุดขึ้นรถนั้นจะอยู่ชานชาลาหมายเลขที่ สิบสอง เนี่ยแหละครับ รถที่จอดพร้อมที่จะให้บริการ ทางด้านศรีราชานั้นจะอยู่ข้างห้างของแปซิฟิก เมื่อเดินออกมาจุดสังเกตจะเป็นสีแดงๆนี้แหละครับ นี่แหละครับ จุดขึ้นรถและรอรถของทั้งสองที่ ต่อมาจะเป็นหัวข้อที่สอง ขั้นตอนในการจองตั๋วออนไลน์ หรือการซื้อตั๋วที่ตู้จำหน่ายตั๋วโดยสาร มาเริ่มด้วยการซื้อตั๋วที่ตู้จำหน่ายตั๋วโดยสารของสถานีขนส่งเอกมัย เมื่อเดินเข้ามาภายในสถานีขนส่ง จุดนี้แหละครับ จะเป็นจุดสำหรับจำหน่ายตั๋วโดยสาร ทางด้านข้างห้างของแปซิฟิกของศรีราชานั้น จุดนี้ครับจะเป็นจุดสำหรับขึ้นรถ แล้วก็จะมีตู้จำหน่ายตั๋วโดยสารอยู่ด้วยกันด้วย แต่การซื้อตั๋วโดยสารที่หน้างานนั้น อาจจะไม่สะดวกสำหรับผู้โดยสารบางท่าน ทาง nexexpress ก็สามารถซื้อตั๋วออนไลน์ได้เลย เราสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราสะดวกแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรือเว็บไซต์ เดี๋ยวลิงก์นั้นผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ให้ หรือจะผ่านแอป ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน เราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store ได้เลย โดยพิมพ์ค้นหาคำว่า nexexpress ขั้นตอนในการจองนั้นก็เลือกต้นทางและปลายทางให้เรียบร้อยเลยครับ จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ สำหรับหน้านี้จะเป็นตารางเวลารถที่พร้อมให้บริการครับ จะมีให้เลือกหลายช่วงเวลามาก ทางด้านที่นั่งภายในจะมีให้เลือกถึง ยี่สิบ ที่นั่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งคู่ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งเดียว จากนั้นก็เลือกที่นั่งได้ตามต้องการเลยครับ ต่อมาก็ทำการกรอกชื่อลงไปตามที่นั่งของเรา และสุดท้ายนั่นคือหน้าชำระเงิน ก็เลือกช่องทางการชำระเงินได้ตามที่ต้องการ หากชำระเงินแล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามาครับ เมื่อเปิดเข้าไปก็จะเป็นลิงก์แบบนี้เลย สำหรับลิงก์ก็จะขึ้นแบบนี้ครับ คือรายละเอียดที่เราได้จองไว้ หรือจะเปิดดูผ่านแอปก็ได้เหมือนกัน โดยเข้าไปที่เมนูประวัติการใช้งาน ที่พูดมาทั้งหมดเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ก็จะมีความยุ่งยากหน่อย ทุกครั้งที่เข้าใช้งานแอปก็จะต้องล็อกอินทุกครั้ง เวลาจองตั๋วในแอปจะไม่สามารถจองล่วงหน้าได้ จะสามารถจองได้คือวันที่จะเดินทางจริงเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าในช่วงที่ผมใช้งานยังคงมีปัญหาอยู่ครับ หมดแล้วล่ะครับสำหรับการจองตั๋วตามช่องทางต่างๆ มาต่อด้วยหัวข้อสุดท้าย คือการรีวิวภายในรถมินิบัส โดยผมจะรีวิวบริเวณข้างห้างแปซิฟิกศรีราชา เพราะผมใช้เดินทางจริงๆ หลังจากที่ได้จองตั๋วออนไลน์มาแล้ว ในวันที่เดินทางจริง ก็ต้องมาแจ้งกับพนักงาน บริเวณที่จะขึ้นรถได้ครับ โดยพนักงานนั้นจะสอบถามช่วงเวลาที่จะขึ้นรถ เลขที่นั่ง รวมถึงชื่อ จากนั้นพนักงานก็จะให้เรานั่งรอ หากมีเวลาเหลือก็แนะนำให้เดินภายในห้างก่อนครับ เพราะข้างนอกอากาศค่อนข้างร้อน เมื่อใกล้ถึงเวลาช่วงเวลาที่รถจะออกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที รถก็จะมาจอดแล้วครับ
เออจะได้ขึ้นไปนั่งพักผ่อนบนรถข้างล่างเขา
สำหรับคนที่สงสัยว่าจุดที่รอรถอยู่ตรงไหน นี่แหละครับ ด้านข้างของห้าง ฝั่งตรงข้ามห้างก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพ ที่จอดรถก็จะอยู่ตรงนี้เลย เป็นที่จอดรถเล็กๆ ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูภายในกันครับ ภายในเมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ที่นั่ง ตามแบบที่เราได้ทำการจองที่ออนไลน์ หมอนรองคอจะนิ่มมากๆ จะเป็นแบบที่ผมกดให้ดูเลย คือนิ่มจริงๆครับ สำหรับที่นั่งเมื่อนั่งลงแล้วจะนั่งสบาย พอดีกับรูปร่างของเรา
นี่ก็จะเป็นรูปทรงของเบาะนั่ง
หากใครที่นั่งริมติดทางเดินหรือฝั่งเดี่ยว กดตรงนี้จะสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นที่วางแขนได้ สำหรับพื้นบริเวณทางเดินจะเป็นลายไม้แบบนี้เหนียวๆครับ สามารถกันลื่นได้ดี สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีห่วงสำหรับห้อยของ หรือจับกันล้มเวลาเดินเข้าออก หรือจะเป็นตอนลุกจากที่ ตะขอเกี่ยวของ ที่วางแก้วน้ำหรือขวดน้ำ ตาข่ายสำหรับใส่ของ ตำแหน่งวางเท้า วางเท้าได้พอดี มีพื้นที่วางเท้าให้ แต่ด้านความกว้างนั้นไม่ได้เยอะมากครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้อึดอัด เบาะด้านหน้าห่างจากเข่าค่อนข้างเยอะ สำหรับผู้ที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร จะนั่งได้พอดี แต่การขยับตัวนั้นอาจจะลำบากหน่อย เพราะเข่าติดกับเบาะด้านหน้า แต่ถ้านั่งทางเบาะเดี่ยว จะสะดวกสบายกว่าเยอะครับ เบาะนั่งสามารถปรับเอนนอนได้ บวกกับหมอนพิงคอที่นิ่มๆ นอนสบายมากครับ แต่สิ่งที่ไม่ชอบคือผ้าม่านครับ ไม่กรองแสง เวลาที่นั่งรถผิดฝั่ง แดดเข้ามาเต็มๆตา หากจะนอนพักผ่อน จะมีแสงรบกวนแน่นอน ทุกที่นั่งจะมีสายรัดเข็มขัดนิรภัยให้ หากนั่งร่วมกับผู้โดยสารท่านอื่น ช่วงไหล่หรือแขนก็จะติดกันครับ สำหรับที่นั่งเบาะคู่ ทุกที่นั่งจะมีการติดเลขที่นั่งที่เป็นกระดาษแบบนี้ บางเลขที่นั่งอาจจะหายไปครับ ต้องจำเองว่าเรานั่งตรงไหน
ใต้เบาะนั่งบริเวณนี้จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type A สำหรับชาร์จโทรศัพท์ครับ หากเป็น Type C ก็ต้องหาซื้อตัวแปลงมาใช้
ด้านบนศีรษะมีอะไรบ้าง ช่องแอร์ที่สามารถปรับได้หรือปิด ปุ่มเปิดปิดไฟเหมือนกับรถยนต์บริการทั่วไปเลยครับ ด้านความปลอดภัย หน้าและหลังจะมีกล้องวงจรปิดให้ และด้านหน้าเองบริเวณทางขึ้นลง จะมีหน้าจอบอกอุณหภูมิภายในด้วย นาฬิกา หรือจะเป็นความเร็วของรถ ขอบอกเลยครับ ว่าภายในห้องคือหนาวมากๆ ด้านความปลอดภัย รถก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามที่กฎหมายกำหนด หากคุณผู้ชมสงสัยว่า ถ้ามีกระเป๋ามาด้วยล่ะ เก็บไว้ที่ไหน สำหรับกระเป๋าใบเล็ก เก็บไว้กับตัวครับ หากเป็นกระเป๋าใบใหญ่ สามารถวางตรงนี้ได้ สำหรับช่วงเวลาที่รถออกจากที่จอดนั้น รถออกตอนบ่ายสามโมงกับอีก สามสิบสอง นาทีครับ ช้ากว่ากำหนดแค่ สอง นาทีเอง ดังนั้นหากได้จองตั๋วแล้ว แนะนำให้มาก่อนเวลาครับ จะได้ไม่ตกรถ ในส่วนต่อไปผมจะถ่ายบรรยากาศภายนอกให้ดู พร้อมกับเสียงภายในห้องโดยสาร เผื่อคุณผู้ชมอยากจะทราบว่ารถมินิบัส อี วี นี้เสียงจะเหมือนกับรถยนต์ทั่วไปหรือไม่ภายในห้องโดยสารก็คล้ายกับรถทั่วไปเลยครับ ส่วนตัวผมก็มองว่าไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ ต่อมาจะเป็นจุดจอดรับผู้โดยสารหากไม่ได้ขึ้นรถที่ต้นทาง โดยจะมีจุดจอดตามนี้ครับ จุดจอดที่สองจะเป็นบริเวณหน้าเซ็นทรัลศรีราชา พอรถขับมาถึงตลาดหนองมน จะเป็นจุดจอดที่สามครับ โดยจุดจอดจะอยู่ตรงนี้ จะเป็นบริเวณสะพานลอยของตลาดหนองมน ตรงปากซอยสุขุมวิทหก หลังจากนั้นรถก็จะวิ่งไม่มีการจอดพักจนถึงกรุงเทพเลยครับ หากคุณผู้ชมสงสัยว่าถ้าเข้ากรุงเทพแล้วสามารถให้รถจอดที่ไหนได้บ้าง ก็ตามนี้เลยครับ แต่ถ้าเป็นการนั่งจากกรุงเทพมาศรีราชา รถจอดที่ไหนบ้าง ผมไม่ทราบเลยครับ อาจจะต้องสอบถามกับพนักงานโดยตรง สำหรับการลงก่อนถึงเอกมัยนั้น เราสามารถแจ้งกับพนักงานได้ครับ ตอนที่จะขึ้นรถ เดี๋ยวพนักงานจะมาคุยกับคนขับรถเอง และตอนที่ถึงที่หมาย พนักงานก็จะประกาศแบบนี้ครับ
ดูของดูอะไรลงให้หมดนะครับ บี ที เอส อ่อนนุชโลตัสอ่อนนุชนะครับ
ลงรถตอนหกโมงกับอีกสองนาที รถไม่ค่อยติดครับ ถึงที่หมายค่อนข้างไว รับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ